สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เลาะรั้วผีกับพีชี่ค่ะ วันนี้จั่วหัวมา พูดถึงเรื่องจั่วหัว นั่นก็คือไหนบอกว่าไม่มีกระตังไง แต่ว่าแมนยูเนี่ย ฟันรายได้สูงสุดเป็นสถิติของสโมสร ซึ่งมันจริงๆทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีการประกาศตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ว่าแมนยูเนี่ยนะ ถ้าคิดเงินจากกลางปี 22 ถึง 2 ปีถึงกลางปี 2023 ก็คือ 1 กรกฎาคม 2022 ถึง 30 มิถุนายน 2023 เนี่ยนะคะ แมนยูเนี่ยฟันรายได้ไปทั้งหมด ฟังตัวเลขดีๆนะ 648 ล้าน4แสนปอนด์ 648 ล้าน4แสนปอนด์ คิดเป็นเงินไทยกี่บาท ขอตัวเลขกลมๆง่ายๆ เกือบเกือบ 29,000 ล้านบาท ซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยมันเยอะกว่าปีก่อนหน้านั้น 11% แล้วมากที่สุดเป็นสถิติของสโมสร เพราะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ปีไหนที่แมนยูเคยทำเงินได้มากที่สุด คือในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ตอนนั้นเนี่ยทำเงินได้ 627 ล้าน1แสนปอนด์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบเกือบ 28,000 ล้านบาท มันอยู่ประมาณแบบ 27,500 อ่ะ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งสโมสรยังคงไม่มีตังไง เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราก็รู้กันการจะซื้อนักเตะแต่ละคนที่อัมราบัตได้ช้าขนาดนี้แล้วสุดท้ายต้องเป็นการยืมตัวเนี่ย เพราะว่าสโมสรมันกำลังจะติด Financial Fair Play มันจะติดแดง แต่ว่าคุณได้รายได้เยอะมาก ตีกลมๆขอพูดง่ายๆคือ 650 ล้านปอนด์นะคุณเฮ้ยมันเยอะมากนะเว้ย ทีนี้มันก็มีการแจกแจงออกมานะคะ ว่าไอ้650 ล้านปอนด์เนี่ยนะคะ มันเพิ่มมาจากอะไรบ้าง มันเพิ่มมาจากค่าสปอนเซอร์แหม่ทำการตลาดเก่ง แล้วก็เนี่ยแฟนบอลก็สนับสนุนดี ออกอะไรมาก็ซื้อหมดอะดูข้างหลังพิชชี่เนี่ย ของแมนยูทั้งนั้น เสื้อที่ใส่ก็แมนยู มีเลโก้บ้าบอคอแตกแมนยูทั้งนั้น แล้วซื้อไหม ซื้อ ฉันนี่แหละคนนึงที่ซื้อของถูกลิขสิทธิ์ด้วย ได้เงินมาจากสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะคะ302 ล้าน9แสนปอนด์ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 13,330 ล้านบาท ซึ่งเป็นครั้งแรกของสโมสรเหมือนกันนะ ที่ค่าสปอนเซอร์เนี่ยสูงมากกว่า 300 ล้านปอนด์ เพิ่มขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วประมาณ 45 ล้านปอนด์ แล้วดีไม่ดีนะคะ ในฤดูกาลถัดไปเนี่ยนะ ค่าสปอนเซอร์ของแมนยูมันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะอะไรเพราะแมนยูเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญากับ Adidas ต่อ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะการทำการตลาดที่สุดเก่งของคุณอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ได้มาแค่จากเรื่องของการตลาด รายได้เชิงพาณิชย์อย่างเดียวมันก็มาจากผลงานของสโมสรด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเข้าชิง FA ครับเราเข้าชิงคาราบาวครับมีเกมที่ได้เล่นในบ้านหลายเกมแล้วก็เหมือนเป็นความโชคดีที่หลายหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมแมนยูถึงดูเหมือนแบบ คุณได้เปรียบเหมือนมีการเข้าข้างหรือเปล่าเพราะแมนยูได้เล่นในบ้านบ่อยไงในศึก FA ครับก็ดีในศึกคาราบาวครับก็ดีนะคะก็เลยทำให้ รายได้ของแมนยูเนี่ยนะคะจากการลงแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น จากเดิม26ล้านปอนด์โดยประมาณขอบอกเป็นตัวเลขกลมๆเดี๋ยวบอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆทุกคนจะแบบเฮ้ เอาเป็นว่ารายได้จากการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วของแมนยูเนี่ย136ล้าน4แสนปอนด์เพิ่มขึ้นจากฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ26ล้านปอนด์มันก็เลยทำให้ ผลประกอบการรายได้ของปีศาจแดงอย่า ใช้คำว่าผลประกอบการต้องใช้คำว่ารายได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมากขึ้นสูงที่สุดเป็นสถิติของสโมสร เฮ้ยดูดีอ่ะ การตลาดก็ดี ขายของมีสปอนเซอร์เยอะ ผลงานได้เข้าชิง FA ครับเข้าชิงคาราบาวครับมีเกมได้เล่นหลายเกมก็เลยได้เงินจากการลงสนามเยอะขึ้น แต่ ยังขาดทุนค่ะทุกคนขนาดหารายได้ได้มากถึงเกือบเกือบ650ล้านบาท คือไอ้เกือบเกือบ650ล้านบาทเนี่ยนะถ้ามันไปหักลบกลบหนี้กับรายจ่ายของสโมสรค่ะ ขาดทุนอยู่เท่าไหร่รู้ไหม28ล้าน7แสนปอนด์แต่หลายคนบอกว่า หาเงินได้650ล้านยังขาดทุนเกือบเกือบ30ล้านบ้าหรือเปล่ามันใช้จ่ายอะไรเยอะขนาดนั้นแต่บอกเลยนะว่าขาดทุน30ล้านเนี่ยนะคะ ดีกว่าในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะเพราะในฤดูกาลนั้นเนี่ยขาดทุนถึง115ล้าน5แสนปอนด์ แล้วกลายเป็นว่าณตอนนี้แม้แมนยูจะทำรายได้ได้มากขนาดไหน จากการตลาดก็ดีจากผลงานการ ลงสนามก็ดีแมนยูก็ยังเป็นทีมที่ขาดทุนอยู่เนื่องจากว่ามันขาดทุนทุกปีปีละนิดปีละหน่อยปีละนิดปีละหน่อยมากน้อยแตกต่างกันแม้จะหาตังค์ได้เยอะก็เถอะ หนี้สินระยะยาวนะคะหมายถึงว่าหนี้สินที่มันแบบระยะยาวมีการแบบเก็บสะสมกันมาเรื่อยๆของแมนยูเนี่ยตอนนี้อยู่ที่650ล้านปอนด์และก็ไม่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับเกลเซอร์ ตามข่าวบอกเป็นแบบนี้แต่พี่ชี่ว่ายังไงเกลเซอร์มันก็ต้องเก็บเล็กเก็บน้อยมันเก็บไปเยอะหมดแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่ตระกูลเกลเซอร์จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ เราเป็นสโมสรที่มีกระตัง เรารวยจะตายผลงานเราก็ดีการตลาดเราแฟนบอลเราก็เยอะแต่พอไอ้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไอ้ตระกูลปลิงดูดเลือดเนี่ยมันดันไป จับมือกับเอ็ดวูดเวิร์ดนายธนาคารใช่ไหมแล้วมันก็ ไปกู้เงินมาเทคโอเวอร์สโมสร แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าสโมสรก็เลยเป็นหนี้ไปโดยปริยายแล้วก็เป็นหนี้ตั้งแต่บัดนั้นนี่แหละค่ะจนบัดนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็ แล้วจะขายก็ไม่ขาย ก็เลยเอามาแจกแจงตัวเลขให้ดูว่าเนี่ยหาเงินได้เยอะนะเว้ยทุกคนหาเงินได้เยอะเป็นสถิติของสโมสร650ล้านปอนด์โดยประมาณแต่ยังขาดทุนอยู่30แล้วจริงๆนะแล้วผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วแหละ ฟุตบอลคาราบาวครับที่เราไปถึงนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาลนี้เนี่ยเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเราจะต้องเจอกับนิวคาสเซิลก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้เขาก็มาดีไงมาดีกว่าเราเอาว่าง่ายๆเหอะ ก็เอ๊ะถ้วยคาราบาวครับจะได้ผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์หรือเปล่านะ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยัง ไม่แน่ไม่นอนว่าจะได้ไปต่อในรอบ16ทีมสุดท้าย FA คัพก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยว ใช้คำว่าอยู่อย่างปลงตกนะคะแล้วก็ การประกาศว่าตระกูลเซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้ามาดู 25% ของสโมสรเทคโอเวอร์ไป 1,400 เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาสักที หรือมันจะเป็นแค่ข่าวโคมลอยไปแบบนั้นเองแล้วสุดท้ายตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่ปล่อยหุ้นให้ใครไม่ปล่อยอะไรให้ใครเพราะขนาดผลงานไม่ดี มันยังมีรายได้เยอะขนาดเนี้ยทุกคนเอาจริงๆเอาถ้าพูดแบบ basically ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของของสิ่งอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะมันก็มีรายได้ของมันมันก็มีเงินมาให้เราแถมหาเงินได้มากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี เป็นทุกคนทุกคนจะขายมันไหมล่ะอายุตัวอย่างง่ายๆสมมติทุกคนมีบ้านอยู่หลังนึงแล้วบ้านหลังเนี้ย ปล่อยเช่าแล้วไม่ต้องไปบูรณะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะแล้วปล่อยเช่าได้เงินเพิ่มมากขึ้นทุกปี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 แล้วมันเป็นเงินที่เยอะมากๆอยู่แล้วทั้งที่แต่เดิมก็มีเงินเยอะอยู่แล้วอะ ก็ไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ปะก็เป็นเสือนอนกินไปเรื่อยๆก็ได้อะ แล้วถ้าเกิดวันนึงขายก็คือแบบรวยเละแต่ว่าวันนี้ปี 2023 ขายอาจจะได้เท่านี้แต่ขนาดว่าวันนี้ผลงานไม่ดีอ่ะยังขายได้เท่านี้เลยอ่ะถ้าเกิดว่ามีการไปบูรณะหรือผลงานกลับมาดีอ่ะมันอาจจะเป็นหมื่นล้านปอนด์ก็ได้ไง อะถ้าแบบเบสิคลี่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มันเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้อะมันไม่ขายหรอกถูกป่ะแต่ถ้าคิดว่าแบบทำเพื่อสโมสรถ้าเขาคิดจะทำเพื่อสโมสรจริงเขาควรจะทุ่มทุนอะไรแบบทำอะไรสักอย่างกับสโมสรไปมากกว่านี้แล้วอะ ไม่รู้ดิพี่ชี่แอบจนมาถึงตอนนี้พี่ชี่แอบคิดว่าหรือ 25% ของเซอร์จิมอาจจะไม่ปล่อยแล้วด้วยซ้ำอะ ไม่รู้ เมื่อไหร่ตระกูลนี้มันจะจบจบสิ้นสิ้นกับทีมปีศาจแดงเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะคะเนี่ยนะคะ ปวดใจจังเลยอ่ะ นี่คือเรื่องราวของรายได้ของปีศาจแดงที่เพิ่งจะมีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทีนี้มาดูข่าวอื่นๆนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ดาวิด DKR นะคะอดีตผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดงที่อยู่กับทีมมายาวนานมากๆตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนเลยแล้วมันมีข่าวลือออกมาว่าเฮ้ย เดี๋ยวช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะอังเดรโอนาน่านะคะเขาจะต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจริงๆข่าวลือนั้นบอกว่าหรือว่าแมนยูจะดึงเอา DKR กลับมาเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงแล้วก็มาช่วยอังเดรโอนาน่าโดยเฉพาะในช่วงศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่น แล้วมันกลายเป็นว่าพอมันมีสื่อออกมาประโคมข่าวแบบนี้ พี่เดย์ก็เหมือนเล่นกับสื่อด้วยทุกคนเพราะว่าพี่เดย์ออกมาโพสต์ลงไปใน Twitter หรือว่าทุกวันนี้เขาเรียกว่า X ละโพสต์แบบเนี้ย โพสต์เป็นรูปอีโมจิแบบใช้ความคิดซึ่งถ้าใครจำกันได้พี่เดย์เคยโพสต์รูปที่มันเกี่ยวกับอีโมจิตอนช่วงรอสัญญาฉบับใหม่จำได้ไหมก่อนที่โอเคจะโบกมือ bye bye กันช่วงที่แบบเอายังไงกับ DKR จะต่อสัญญาไหมหรือจะไม่ต่อสัญญาจะขยายสัญญาหรือจะยังไงอะไรเงี้ยช่วงนั้น DKR เคยโพสต์หน้าแบบ หาวง่วงอะหาวนอนแบบรอว่าแบบเอายังไงรอจนเหนื่อยรอจนง่วงแล้วนะแล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือตอนจบของละครณตอนนั้นก็คือโบกมืออำลากับ DKR ไม่ต่อสัญญา DKR ก็กลายเป็น ผู้เล่น free agent ไปนะคะแล้วคราวนี้ DKR มาแบบเนี้ยอย่างนี้อีก ก็ช่างเล่นกับสื่อจริงๆ แต่ว่า สื่อที่เขานำมาเสนอข่าวลือที่ว่า DKR อยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์คุยกับต้นสังกัดเก่าอย่างโอลด์ทราฟอร์ดเรื่องที่จะกลับมาช่วยทีมในตอนที่โอนาน่าไม่อยู่เนี่ยคือ The Sun พอ The Sun โพสเนี่ยก็อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงว่าไอ้ที่ The Sun โพสอ่ะมันโคตรจะเรื่อง gossip ไงความไว้วางใจมันก็อาจจะแบบหมายถึงความเชื่อถืออ่ะมันก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูแต่ว่าพี่เดย์ก็ขยันแบบเล่นกับสื่อเก่งเหลือเกินซึ่งถ้าถามพี่ชี่นะคะว่าอยากให้พี่เดย์กลับมาไหมพี่ชี่ไม่อยากนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่รัก DKR นะแต่ว่าถ้าพี่เดย์กลับมา มันจะทำให้ รากฐานหรือระบบ ความปกครองที่ เอริกเทนฮากทำไว้กับทีมอ่ะมันพังทลายซึ่งพอมันพังทลายอ่ะมันส่งผลต่อทั้งหมดนึกออกไหมมันอาจจะทำให้สุดท้ายแมนยู กับเอริกเทนฮากอ่ะมันไม่มีทางที่จะแบบประสบความสำเร็จได้เลยก็คือต้องเป็นกุนซือใหม่อีกอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่ชี่ไม่อยากให้ทุกอย่างที่เทนฮากเขาพยายามบิวมาซึ่งเขาก็พยายามบิวหลายอย่างอาจจะแก้ไขปัญหาหลังบ้านของปีศาจแดงด้วยแล้วมันมาพังลงนะตอนนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ จ้ะแล้วก็สักนิดสักหน่อยกับข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก่อนที่แมนยูเนี่ยจะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เล่นในโอลด์ทราฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเพราะว่า อารอนวานบิซาก้ากลับมาซ้อมได้แล้วนะคะทุกคน หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บไปแต่ว่าไอ้การกลับมาซ้อมครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้กลับมาซ้อมแล้วพร้อมที่จะลงช่วยแมนยูในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เลยนะคะ คือน่าจะกลับมาได้ในเกมที่แมนยูจะเจอกับฟูแล่ม ซึ่งแมนยูจะเจอกับฟูแล่มเนี่ยนะคะตามโปรแกรมก็คือ สัปดาห์หน้าเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนฟูแล่มวันที่11ไม่ใช่วันที่4เดือน11ก็คือมีข่าวว่าณตอนนี้ใช้เวลากลับมาซ้อมละ เหลือ เวลาในการเรียกความฟิตแล้วก็อาจจะพร้อมลงสนามในเกมสัปดาห์หน้าซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ เคาะสนิมด้วยเพราะว่าก็เจ็บไปพักใหญ่ๆแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าแมนยูก็จะมีตัวเลือกในตำแหน่งฟูลแบ็กมากขึ้นถ้าเกิดว่ามีใครป่วยขึ้นมาจริงๆอย่างเช่นเลกิลอนป่วยขึ้นมาหรือแบบเกิดดาโลหรืออะไรแบบนี้มันก็ยังมีตัว rotation บ้างเพราะตอนนี้เราเหลือแค่2คนคือ ดาโลกับเลกิลอนถูกไหมคะถ้ามีวานบิซาก้าเข้ามามันก็จะขยับช่วยกันได้วานบิซาก้าอาจจะขวาได้อย่างเดียวล่ะแต่ดาโลยังขยับยืนซ้ายได้อะไรได้หรือ ให้วานบิซาก้ายืนขวาเลกิลอนยืนซ้ายอะไรแบบนี้ก็ถือว่ามันก็ทำให้ squad depth ของแมนยูมีมากขึ้นมีตัวเลือกให้กับเอริกเทนฮากมากขึ้นนะคะก็หวังว่านักเตะจะค่อยๆทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วกันนะคะ เอาวันนี้ข่าวสารแมนยูที่มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงฝากด้วยนะคะทุกช่องทางของพีชชงพีชชี่นะคะ Facebook YouTube TikTok ฝากกด Follow ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะทุกช่องทางเลยแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดไลค์กดแชร์ด้วยจะน่ารักมากนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาสนับสนุนกันติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้ท่อน้ำเลี้ยงมากเลยจ้า เอาประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีกับล้อโลผิดกับพีชี่เรื่อยๆแล้วกันนะจะพยายามมาทุกวันถ้าไม่ติดภารกิจข่าวอะไรนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ